แอนดี้ ให้ดูวิว วิวงามงาม สวัสดีครับ วันนี้เรามาตีกอล์ฟใช่ไหม นู่น ลีลา ไปครับ มาตีกอล์ฟวันนี้คนโคตรมาก รถยังเยอะ ไป go go ครับ อยู่ที่สนามกอล์ฟแล้ว Say hi Andy.
โอ้ย Hi.
เอ้ย สวัสดีครับ ฮัลโหล แฮ่ในลูกเรา นู่นลูกเรา ไปกันต่อ
มีขี้หมาไหมนี่ แต่ต้องมาโลกนี่ นู่น หลุมมันอยู่นู่น ใช่ซนเหมือนซนมันอะ
จักกะลินยังไงดอก มั่วๆตามเขาเอา ไปเล่น กันต่อ สนามโคตรกว้าง
Ich hätte aber fast gesagt, dass wir diese Region streichen und die jetzt alle runterrennen.
นี่นะครับคนให้มาเล่นโอ้โห หาวโอ้โหแมงวันเข้าปาก เฮ้ยต้นอะไรวะนี่
แอปเปิ้ลหน่อย
น่ากินเนาะ
นี่ไม่ใช่แอปเปิ้ลนี่
นี่ครับ ดูวิว
มานอนครับข้าพเจ้ามานอนอย่างเดียวครับ
สุดยอดครับ
ของข้าครับ
อาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเหนื่อย สุดยอด ร้อนครับวันนี้ สักพักตอนถอดเสื้อซะร้อน ร้อน ถอดเสื้อกัน ถอดเสื้อแล้วครับร้อนโพด โคตรร้อน แต่ก็อากาศดี ไปเรา ตีกันต่อถึงจะตีไม่เป็นก็เถอะ แล้วก็มั่วๆเอา นู่นธงแดง เราตีว่าตรงไหนวะ ลูกขาวซะด้วยเรา หาลูกอะ ฝรั่งยังมาก โอ้ดี หาลูกข่อยอะที่นี่ หาลูกก่อนครับ โอ้นี่เห็นละ ดูจ้ะทุกคนดูวิว สูดอากาศแรงๆมีแห้งแท้เอ้ย
ยังคือฝรั่งใส่
โอ้ดูวิว นะครับ อร่อยอร่อย ไม่กล้าหรอก ไปใช่ปะ เราก็อยู่ที่ นี่ นู่น
เอ๊ะ
ดูวิวดูวิว
วิว
เห็นวิวไหม
เสือดำน่ะวิวเสือดำน่ะเอ๊ะ
วิว ให้ดูวิว วิวงามงาม นะครับ
สวย
สวยจริง วิวอย่างดีอยู่ทางนู้นทุกคน ครั้งในชีวิต ให้ตายเถอะ นู่นภูเขา ไป
Bye bye. Bye bye.
มีเบียร์พร้อม
ไม่ใช่มันเป็นน้ำแอปเปิ้ลมันเปียกกันไหนล่ะอุ้ย
Ist eigentlich jetzt egal, wo wir hingehen.
อร่อย สุดยอด เหมือนฝนลงเม็ด นู่น มีบ่อนขายอันนี้โคตรไทย มีเทส
Das Runde will nicht davor.
สุดยอดครับ เสียงน้ำไหล
Ja.
เฮ้ <laughs> กูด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 วิวกูดวิวกูด
Und Gott, sag's doch. Das sind einig sauber, das fangen wir heute an.
สุดยอดนู่นเราไปอยู่ตรงนู่นมา อ้อมนู่นไม่ได้ถ่าย ถ่ายมาให้ดูนิดเดียว ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อ จักจะไปทางไหน เล่นต่อ เริ่มเหนื่อยแล้วสิ
Der Mario kommt auch noch, ne?
ไอ้ที่วางเนี่ยนะมาทำให้ดูโคตรเท่ เล่นตรงไหนตรงนี้นะ
Huh?
เดี๋ยว
Yeah, but we have to wait. Otherwise.
Ja, ich habe mit dem Chris,
โอ้ sorry.
Ich habe mit dem Chris angesprochen. Der kommt sozusagen eigentlich mit. Sozusagen
Vorbei.
Ich war mit ihr verlobt. Eigentlich hätten wir jetzt am 20. geheiratet. Ja.
Ganz ehrlich, weißt du, was ich jetzt dazu sagen würde? Danke dem lieben Gott, dass er dich nicht hat weiter reingeritten.
Ja.
Ohne Witz, ich bin echt mittlerweile kein Gläubiger mehr, aber ganz ehrlich, sei froh, dass du sowas abgezogen hast. Überleg mal, die hätte geheiratet und die hätte das 3 Jahre lang vor dir verheimlicht, die hätte euch scheiden lassen und du hättest alles. Bam!
Wirklich.
Gut. See ya!
You play a little bit here.
โอ้นี่กู
Oh, nicht gut eigentlich.
ตอนนี้มานั่งท่ามกลางฝูงฝรั่ง เปิดมา ท่ามกลางผู้คนมาดูครับ
Die Wohnung ist geil.
Echt?
กินน้ำกับแม่ โอ้ ท้องฟ้าอย่างงาม
Ja, das dachte ich mir schon, dafür hast du einfach zu gut gespielt.
น้ำแอปเปิ้ลนั่นนี่
Sonnenuntergang.
Es geht nicht, wenn alle Fahrer mit einem Auto einfahren. Es geht nicht.
Wer fängt an?
Ist mir egal.
Andi. Mario.
Also Alkohol trinkt er schon ab
Der hat doch nicht mal Haare auf dem Kopf und